นะครับ สวัสดีนะครับทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาท่านมาทำแกงเห็ดโคนนะครับ อันนี้ผมใช้พริกขี้หนูนะครับประมาณ 7 เม็ดนะครับ แล้วก็กระเทียมนะครับประมาณ 7 กลีบหรือ 8 กลีบนะครับ นี่ผมใช้กระเทียมจีนนะครับ หลังจากนั้นเกลือ ผมใช้เกลือเม็ดนะครับกะเอาประมาณสัก 2 ช้อนชานะครับ เราก็จะโขลกเกลือกับพริกกระเทียมให้เข้ากันนะ ก็ไม่จำเป็นต้องละเอียดมากก็ได้นะครับสำหรับเครื่องแกงของทางเหนือนะครับ โขลกให้ได้ประมาณสักขนาดนี้ก็ได้นะฮะ ไม่จำเป็นต้องยุ่งยากมากนะครับสำหรับเครื่องแกงทางเหนือนะ ผมจะใส่ หอมแดงนะครับ ลองสังเกตดูนะครับเวลาทำเครื่องแกงนะครับ ผมจะใช้หอมแดงมากกว่ากระเทียมนะหอมแดงนะครับจะช่วยให้แกงนะครับมีรสชาติความหวานนะมากขึ้นนะครับ หรือว่าน้ำที่เราใส่ลงไปในหอมแดงจะช่วยทำให้น้ำซุปมันหวานนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมจะใส่กะปินะครับประมาณสัก 1 ช้อนโต๊ะนะ อันนี้สูตรไม่ตายตัวนะครับสำหรับการทำแกงแบบนี้เนาะก็คือ กะเอานะครับ กะเอาก็แล้วกันนะครับ ก็ไม่ตายตัวนะครับ ก็ แล้วแต่ชอบนะครับ ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อยนึง ไม่ชอบเผ็ดก็ลดลงอะไรประมาณขนาดนี้นะครับ ก็โขลกพอหยาบนะครับ ไม่ถึงกับละเอียดมากนะครับผมก็จะโขลกประมาณขนาดนี้แล้วนะครับ พอให้ได้ประมาณขนาดนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เครื่องแกงนะครับก็ได้แบบนี้นะ อันนี้คือเห็ดโคนนะครับ ผมล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัดนะครับ หรือหั่นให้ได้แบบนี้นะครับ เห็ดโคนช่วงนี้ก็เป็นหน้าของเห็ดโคนที่เมืองไทยเนาะก็กิโลนึงค่อนข้างแพงนะครับ อันนี้คือผักอีตูนะ อันนี้คือใบมะขามอ่อนนะครับ ใบแมงลักนั่นเองนะครับ ผักอีตูนะ ตั้งน้ำพอเดือดนะครับ ผมก็ใส่เครื่องแกงลงไปเลย คนเครื่องแกงนะครับ ให้ลงไปอยู่ในหม้อที่เราตั้งไว้นะครับ จะใช้น้ำเปล่าก็ได้นะครับ หรือจะใช้น้ำซุปก็ได้นะครับ หรือว่า ใครจะใช้น้ำเปล่าแล้วก็ใส่ซุปก้อนคนอร์ก็ได้นะ อันนี้ไม่ว่ากันนะครับ มันขึ้นอยู่กับความชอบนะครับ อันนี้พอดีว่าผมไม่ได้ตั้งน้ำซุปไว้นะครับ ผมก็ใช้น้ำเปล่านะ อันนี้คือเห็ดโคนนะ เอากิโลนึงก็ประมาณสัก 300 กว่าบาทนะ พอน้ำเดือดปั๊บก็คือใส่เห็ดโคนลงไปเลยนะครับ บางท่านนะครับจะไม่เอามาแกงเนาะเห็ดโคนบางท่านก็อาจจะไปเหมือนกับทำเป็นเหมือนกับ ไปผัดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ สามารถทำได้หลากหลายเมนูนะครับ ผมก็จะใส่เห็ดโคนลงไปจนหมดเลยนะครับ เห็ดโคนนี้ก็ประมาณสัก 1 กิโลนะที่ซื้อมานะครับหรือว่า หาซื้อได้ตามตลาดนะครับ พอเดือดปั๊บผมก็จะใส่ ใบแมงลักนะครับลงไปนะครับ หรือผักอีตูนั่นเองเนาะ ใบแมงลักผักอีตูนะครับลงไป หลังจากนั้นผมก็จะใส่ใบมะขามอ่อนนะครับ หรือยอดมะขามอ่อนลงไป แกงแบบนี้ก็จะอร่อยไปอีกแบบนะครับ มันก็จะออกมีความรสชาติแบบออกอมเปรี้ยวนะ อมเปรี้ยวนิดนึงนะครับ ก็ลองทำตามดูนะครับสำหรับแกงเห็ดโคนนะครับ ท่านใดมีเมนูอื่นหรือทำแบบอื่นก็ได้นะครับ แต่วันนี้ผมจะเอามาแกงเป็นแกงเห็ดโคนนะ ใบมะขามอ่อนใส่ผักอีตู่นะครับ หรือใบแมงลักนั่นเองนะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะครับ ผมก็จะใส่น้ำปลาร้านะครับ ลงไป อันนี้คือกะเอานะครับ นี่ประมาณสักเกือบ 3 หรือ 4 ช้อนโต๊ะนะ นี่ลงไปนะ แล้วก็ชิมนะครับ
นะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับสำหรับแกงเห็ดโคนนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์นะครับ Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ